ค่ะพี่น้องที่รักวันนี้เราก็จะมาแกงเห็ดขอนบานๆค่ะพี่น้อง เห็ดขอนเขาสีบ่ค่อยนิ่มปานใดเด้อพี่น้องก็สิมีความแข็งของเขานิดนึงนะคะ เห็ดขอน จากสวนพี่น้องล้างทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็ดนี่ก็สิประมาณครึ่งโลเด้อพี่น้องเด้อครึ่งโลเกินอยู่แล้วค่ะพี่น้องเก็บมาจากสวนค่ะ แกงเห็ดก็จะแกงแบบสมัยใหม่ใส่น้ำยานางนะคะ น้ำยานางก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ถ้ามียานางต้องมีข้าวเบื่อหรือข้าวฮอเซไว้พี่น้องเดี๋ยวเราจะโขลกที่หลังนะคะ ใส่แกงนะคะยานางกับนี้เขาต้องคู่กันนะคะเพื่อนๆแกงก็จะใส่ ฟักทองชิ้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆแกงเห็ดนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีปลาร้า มีผงชู มีน้ำปลานะคะ เกลือป่นนะคะ เกลือแกงค่ะ ก็จะมีหอมแดงกระเทียมนะคะตะไคร้สามหัวพริกประมาณสิบเม็ดอันที่ขาดไม่ได้อาหารอีสานเนาะพี่น้องแกงอ่อม เราก็ใส่ใบนางรักนะคะ เก็บมาจากสวนค่ะ มาทำเลยนะคะ ฟักทองเราก็จะเอาเปลือกเขาออกนะคะ ได้นะคะ เพราะว่าเราแกงเห็ด อาหารมันไม่คาวเหมือนเนื้อสัตว์นะคะ ยายก็หั่น หั่นใส่โขลกค่ะ เพราะว่าต้องโขลกเข้ากับข้าวเบื่อเนาะ ก็เลยหั่นพี่น้อง หอมเราก็หั่นก่อนค่ะ ค่อยโขลกจะได้โขลกง่าย เราใช้กระเทียมไทยนะคะ ประมาณครึ่งหัวค่ะ หอมก็ประมาณหกหัว จะนำไปโขลกเลยนะคะ เราก็จะโขลกนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเบื่อลงไปนะคะ ข้าวเบื่อกับกระเทียมใส่พร้อมกันเลยค่ะ พริกเราจะไม่หักไม่โขลกนะคะ มันจะเผ็ด โขลกก็จะโขลกสักสองเม็ดพอมั้งพริก เดี๋ยวเผ็ดเนาะ เดี๋ยว เผ็ดแล้วคนแก่ทานไม่ได้ คนแก่แปดสิบกว่าแล้ว เดี๋ยวทานไม่ได้แม่ แล้วก็ตักข้าวเบื่อใส่นะคะเพื่อนๆ โขลกมันหนักพี่น้อง ตักข้าวเบื่อใส่ค่ะ ก็ปรุงเลยนะคะ ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ผงชูใส่ใส่แค่นี้พอค่ะ ปลาร้าหนึ่งทัพพีก่อนนะคะ หนึ่งทัพพีนี่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอาเห็ดลงค่ะ เห็ดอย่างนี้หากินยากนะคะเพื่อนๆเห็ดธรรมชาติมีประโยชน์เยอะ ดีกว่าเห็ดที่เราพอเราไปซื้อเข้ามาปลูกไอ้ปลูกเขาปลูกมาขายนะคะ ร้านบอกล้างโคกจะอร่อยนะคะ แล้วก็ล้างค่ะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปนะคะ พอเขาโดนน้ำร้อน เขาอ่อนลงนะคะเพื่อนๆเห็ดไม่แข็งนะคะ อร่อยค่ะลองทำนะคะ อย่างนี้ค่ะ คนเขาชอบเผ็ดแล้วเขาจะได้บี้บี้บี้ทานนะคะ คนเขาไม่ชอบเผ็ดเขาก็ไม่ต้องค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆฟักทองก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะแล้วก็ชิมดูนะคะ ว่าได้หรือยัง อร่อยมากค่ะ อุ๊ย จะจืดไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาไปสักหน่อย พอค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้วเพื่อน พอมาแกงแล้วก็นุ่มเลยเห็ดนะคะ อันที่ขายไม่ได้ก็คือใบนางรักนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ